พร้อมนะ
ได้เลยครับ
Unilever แจกจุกจริงและให้ยาวที่สุดนะ ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัว
ได้ครับ
3 2 1 ไปฮะ
เอามิกพร้อมไหม
อ่ะมิกก่อน
ว่าแล้วต้องตรงนี้
ในฐานะที่เป็นน้องนะ พี่เขาอยากให้เราก่อนเชิญครับมิก
อ่า
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยแล้วคือผมเล่นเกมเนี้ยคือผมจะหลุดขำตลอดเลยอะ
ไม่เป็นไรธรรมชาติธรรมชาติ ถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1
ยูนิลิเวอร์แจกจุก
โอ้ทีมงานกดเวลาจับเวลาไปแทบกดคืนแทบไม่ทัน เอาใหม่เอาใหม่นะ
0.00 วินะ
นุ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะรอนะ ถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1 ไป เปล่าจ้ะมิกค่ะ
ยูนิลิเวอร์แจกจุกจี
โอ้โห ทำไปได้ทั้งหมด 14